สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพามาทำเส้นด้องแดงนะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะเหนียวเหนียวนุ่มๆเด้งๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวมาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะง่ายๆค่ะอันนี้แป้งข้าวเจ้านะคะสองถ้วยตวงแป้งมันสองถ้วยตวงนะคะอันนี้เป็นส่วนที่หนึ่งนะคะแล้วก็จะมีเกลือนะคะปลายช้อนชาเนาะส่วนที่สองนะคะก็จะมีแป้งข้าวเจ้านะคะหนึ่งถ้วยตวงค่ะแล้วก็จะมีน้ำเปล่าสามถ้วยตวงนะคะสำหรับสูตรที่เราจะเอาไปกวนนะคะอันนี้นะคะใครจะทำน้อยทำมากก็สามารถเปลี่ยนถ้วยตวงได้นะคะเราทำเยอะเราก็เปลี่ยนขนาดถ้วยตวงนะคะวันนี้เราจะใช้พิมพ์ นี่ค่ะบีบขนมลอดช่องนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าใครไม่มีก็สามารถเจาะ รูกระป๋องหรือว่าภาชนะอย่างอื่นดัดแปลงแทนได้นะคะน้ำที่เราตวงไว้นะคะใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ ก็แป้งข้าวเจ้านะคะใส่ลงไปเลยค่ะในน้ำนะคะ เราใส่น้ำนะคะลงไปในหม้อเนาะแล้วก็แป้งข้าวเจ้านะคะเราจะทิ้งไว้เลยนะคะให้เขาดูดซึมกันเองนะคะอย่าเพิ่งไปคนนะคะจะได้ไม่เป็นก้อนนะคะจะได้ง่ายๆนะคะเราจะเอาแป้งนะคะส่วนที่หนึ่งนะคะกับแป้งข้าวเจ้ากับแป้งมันนะคะเทลงไปในอ่างเลยนะคะอ่างผสมเนาะ เขาไว้ก่อนนะคะ ให้เขาตกลงไปในน้ำเองแบบนี้นะคะแป้งจะไม่เป็นก้อนค่ะ แล้วก็จะแค่คนๆให้เข้ากันแบบนี้ค่ะค่ะเราก็ตั้งไฟนะคะกวนเลยนะคะกวนให้แป้งข้าวเจ้านะคะสุกจนใสนะคะระหว่างระหว่างนี้นะคะเราสามารถเปิดไฟแรงก่อนได้เลยนะคะถ้าเกิดแป้งเขาเริ่มข้นนะคะเราต้องเปลี่ยนมาเป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วก็คนตลอดเวลานะคะไม่งั้นนะคะแป้งข้าวเจ้าเขาจะไหม้ก้นนะคะ เดี๋ยวจะคนไปสักพักหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะแป้งข้าวเจ้านะคะเราก็เริ่มข้นขึ้นมาแล้วนะคะตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็นไฟกลางนะคะแล้วก็คน ตลอดนะคะห้ามให้หม้อไหม้นะคะ คนจนกว่าแป้งจะใสนะคะระหว่างนี้ยังใช้ไม่ได้นะคะ เขาจะเริ่มหนืดขึ้นเรื่อยๆนะคะ แป้งข้าวเจ้าเราก็สุกแล้วนะคะเขาจะมีความใสเงานะคะขนาดนี้นะคะเราก็ปิดไฟเลยนะคะเราก็จะคน ให้เขา เย็นตัวนะคะอีกนิดนึงนะคะก่อนที่เราจะเอาไปนวดกับแป้งเนาะ เราจะคนแบบไม่ต้องเปิดไฟนะคะเพื่อคลายความร้อนนะคะสักนิดนะคะถ้าเราเอาไปนวดกับแป้งอีกส่วนหนึ่งตอนนี้นะคะอาจจะ มือพองได้นะคะเพราะว่าแป้งเขาจะมีความร้อนมากนะคะ แป้งที่เรากวนนะคะก็เริ่ม คลายความร้อนลงนิดนึงแล้วนะคะเราจะเอาไปนวดนะคะ กับแป้งส่วนผสมที่หนึ่งนะคะแป้งมันกับแป้งข้าวเจ้าที่เราผสมกันไว้กับเกลือนะคะ เอาไปนวดตอนที่ยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ ตอนนี้นะคะอย่าเพิ่งไปใช้มือนะคะเอาเราอย่าอาจจะ เราอาจจะช่วย เอาไม้พายช่วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมือจะพองเนาะแป้งร้อนมากๆเลยค่ะ เราใส่แป้งนะคะที่เรากวนนะคะลงไปในแป้งเมื่อกี้นะคะเราจะใช้ไม้พายนะคะนวดก่อนนะคะให้เขาคลายความร้อนนิดนึงนะคะก่อนที่เราจะเอามือลงไปนวดนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะเอามือนะคะลงไปนวดนะคะล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะคะ นี่ค่ะเขาก็เริ่มจะอุ่นๆแล้วค่ะ ก็ไม่ร้อนมากนะคะก็นวดให้เข้ากันเลยค่ะ ล้างมือเนาะเพราะข้าวเหนียวเกินนะคะ เราก็จะมา หยอดน้ำอีกนะคะ ไม่ให้เหลวจนเกินไปหรือว่าไม่ให้ข้นจนเกินไปนะคะ ในความรู้สึกนะคะให้มันเหมือนทำลอดช่องค่ะเพราะว่าถ้าเกิดข้นถ้าเกิดแป้งเขาข้นเกินเราก็จะหยอดบีบไม่ออกนะคะเนี่ย ใช้ไม้พายกวนแบบนี้ค่ะต่อนะคะ ค่อยๆเติมน้ำไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากที่เรามาผสมกับน้ำนะคะนี่ให้ได้ประมาณนี้นะคะให้เวลาตักแป้งขึ้นนะคะให้เขาหยุดได้ประมาณนี้นะคะ ถึงจะหยอดกดลงในพิมพ์ได้นะคะถ้าเกิดข้นเกินไปนะคะ เขาจะกดไม่ลงออกจากพิมพ์นะคะนี่ค่ะประมาณนี้นะคะ เราก็ต้มน้ำนะคะ เดือดแล้วนะคะเราก็หยอดใส่พิมพ์เลยนะคะเราก็กดนะคะ กดลงไปเลยค่ะ เส้นยาวเส้นสั้นนะคะเราก็กดเป็นจังหวะเอานะคะเหมือนหยอดเหมือนหยอดเส้น ลอดช่องเลยนะคะนี่ ค่ะเส้นด้องแดงเราก็สุกแล้วนะคะเขาก็เริ่มลอยขึ้นแบบนี้นะคะ เราก็จะต้มเข้าไปประมาณแค่หนึ่งนาทีนะคะ เตรียมน้ำเย็นรอด้วยนะคะเอาไว้มาน็อกน้ำเย็นเนาะ เราก็ตักมาน็อกน้ำเย็นเลยค่ะ นี่ค่ะเส้นด้องแดงเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะง่ายๆนะคะ ส่วนผสมไม่เยอะนะคะแป้งแค่สองอย่างแล้วก็น้ำเกลือแค่นี้นะคะ เรียบร้อยค่ะเราสามารถเอาไปยำได้นะคะหรือว่าไปตำเส้นด้องแดงนะคะหรือว่าไปยำกับเล็บมือนางนะคะ ไปใส่แทนเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะอร่อยมากๆนะคะขอบอกเหนียวนุ่มนะคะเส้นไม่ขาดนะคะ แล้วก็ทำง่ายมากๆเลยค่ะแต่เวลาผสมน้ำนะคะเวลาเราจะมาให้เขาคลายตัวหลังจากที่เรานวดกับแป้งกวนนะคะเราจะต้องค่อยๆหยอดน้ำนะคะให้ความรู้สึกว่าเนื้อแป้งนะคะ ตักทัพพีขึ้นมาแล้วหยดได้นะคะเหมือนคล้ายๆหลอดหยอดลอดช่องนะคะถ้าเกิดข้นเกินไปเขาก็จะกดไม่ออกจากพิมพ์นะคะ นี่ค่ะแล้วก็ไม่ให้เหลวจนเกินไปนะคะเดี๋ยวตัวเขาจะไม่อ้วนนะคะนี่ประมาณนี้นะคะ ง่ายๆค่ะใครๆก็ทำได้นะคะลองทำดูนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายค่ะ